กรมทหารราบที่ 12 รักษาพระองค์ค่ะจัดพิธีวันสถาปนาครบรอบ 41 ปีนะคะโดยมีเจ้าหน้าที่ทหารข้าราชการพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมในพิธีค่ะ ที่กรมทหารราบที่ 12 รักษาพระองค์พลเอกธราพงษ์มละคำผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานในพิธีสถาปนากรมทหารราบที่ 12 รักษาพระองค์ครบรอบ 41 ปีโดยมีชมรมแม่บ้านทหารและพ่อค้าแม่ค้าประชาชนในพื้นที่นะคะมาเข้าร่วมพิธีค่ะเป็นจำนวนมากเลยค่ะ โดยสำหรับการจัดพิธีวันสถาปนาในครั้งนี้ได้มีการกำหนดประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลเพื่อเป็นมงคลแก่หน่วยและกำลังพลตลอดจนครอบครัวรวมทั้งอุทิศกุศลให้กับกำลังพลที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ โดยทั้งนี้กรมทหารราบที่ 12 รักษาพระองค์นั้นถือเป็นหน่วยขึ้นตรงการบังคับบัญชาของกองพลทหารราบที่ 2 ซึ่งมีที่ตั้งอยู่ในบ้านคำเจริญตำบลท่าเกษมอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วปฏิบัติภารกิจป้องกันชายแดนรักษาความมั่นคงภายในและพัฒนาพื้นที่ชายแดนในจังหวัดสระแก้วอีกทั้งยังมีหน้าที่หลักในการป้องกันประเทศและปฏิบัติภารกิจอื่นๆร่วมกับกองกำลังบูรพาอีกด้วยค่ะ